Hi guys, welcome to Learn English with ครูพิมสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานกับครูพิมอีกแล้วนะคะ Today topic is verb to do สำหรับเรื่องที่ครูพิมจะสอนในวันนี้ก็คือเรื่อง verb to do หรือก็คือกริยาที่เป็น do นั่นเอง Objective Today, I focus on the student will be able to match the pronoun and verb to do หรือจุดเน้นในวันนี้ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ที่ครูจะเน้นก็คือ เน้นให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะจับคู่คำสรรพนามกับคำกริยาที่เป็น do กับ does ได้ ก็คือนักเรียนสามารถเข้าใจวิธีการใช้ นักเรียนสามารถรู้ว่า I ใช้กับอะไร you ใช้กับอะไร ประมาณนี้นะโอเคนะ หวังว่านักเรียนคงยังไม่ลืมคำสรรพนามนะ ที่ครูได้สอนที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ เป็น I you we they he she it โอเคไหม I you we they เนี่ยใช้กับ do he she it เนี่ยเราใช้กับ does จำหน้านี้เอาไว้ให้ดีหน้านี้สำคัญมาก I you they ใช้ do he she it ใช้ does แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันเป็นชื่อคนเนาะ ชื่อคนอย่างเช่น Michael ชื่อ Michael เนี่ยเป็นชื่อผู้ชาย ชื่อผู้ชายคนเดียวควรจะใช้คำว่าอะไร she หรือ he ให้คิดให้คิด แล้วก็ถ้าเป็น a dog a dog เนี่ยควรจะเป็นอะไร I ได้ไหม you ได้ไหม หรือจะเป็น it ถ้าใครจำความหมายของคำสรรพนามได้ หวังว่านักเรียนน่าจะจำที่ครูบอกนี้ได้เนาะตัวอย่างเช่น I do my homework ฉันทำการบ้าน You do the ironing in the morning เธอรีดผ้าในตอนเช้า We do the laundry every day พวกเราซักผ้าทุกวัน They do housework every day พวกเขาทำงานบ้านทุกวัน อันนี้คือตัวอย่างเนาะ I do you do we do they do เนาะ ต่อไป he she it เนาะ she ก็ she does housework every evening ก็คือหล่อนเนี่ยทำงานบ้านทุกๆเย็น แล้วก็ he does homework every day เขาผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำการบ้านทุกๆวัน แล้วก็คำว่า it เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างคำว่า it ก็คืออย่างเช่น it do exercise every day ก็คือมันออกกำลังกายทุกๆวัน อย่างเช่นหมาเนี่ยออกกำลังกายทุกๆวันอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะ วิธีการทำให้มันเป็นคำถามเนาะ ในตรงนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ คำว่า do เราจะไม่สามารถที่จะทำเหมือน verb to be อย่างเช่น I am a student ก็ am I a student อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเราเอาคำว่า do มาไว้ข้างหน้าแล้วอย่างเช่น you do homework เธอทำการบ้าน เราจะมาถามว่า do you homework เนี่ยไม่ได้ ดังนั้นในหลักการทำคำถามนะคะ do กับ does วันนี้ครูจะเน้นให้เราสังเกตคำถามที่ใช้ do กับ does ว่าถ้าในกรณีที่ขึ้นต้นด้วยคำถามอย่างเช่น you go to school by car กับ he come from China แล้วเขาเว้นข้างหน้าให้เราเนี่ย เราจะสังเกตว่าเราจะใช้ do กับ does ยังไง ก็คือให้สังเกตคำว่า you กับคำว่า he โอเคไหม ถ้า you ก็แปลว่าใช้ do แล้วก็เอา do มาไว้ข้างหน้าเป็นคำถามได้เลย อันนี้คืออย่างเช่น ประโยคนี้เป็น you go to school by car ก็คือเป็นประโยคปกตินะ ก็คือฉัน เฮ้ย เธอ เธอไปโรงเรียนด้วย รถยนต์ พอเราเอา do มาไว้ข้างหน้า you ก็จะเป็น do you go to school by car ก็เป็นคำถามว่า เธอไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหม จากที่พูดประโยคบอกเล่าว่า เธอไปโรงเรียนโดยรถยนต์ แต่เราเอา do มาเพื่อเป็นคำถามนะ อย่างอีกอันนึง he come from China อันนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่าปกติเลยว่า เขาผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาจากประเทศจีน แต่พอเราเอาคำว่า does มาไว้ข้างหน้าให้มันเป็นคำถามใช่ไหม ก็จะเป็น does he come from China ก็แปลว่า เขาผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาจากประเทศจีนใช่ไหม คำว่า do กับ does ก็คือเราก็สามารถใช้ไป อยู่ข้างหน้าประโยคบอกเล่าให้มันเป็นคำถามได้อย่างเช่น You have three sister แปลว่า เธอมีพี่สาวน้องสาวเนี่ย3คน ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นคำถาม you เราต้องใช้อะไร ใช้ do ใช่ไหม ก็จะเป็น do you have three sister do you have three sister นะ เธอมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ย3คนใช่ไหมก็คือเอาประโยคบอกเล่าปกตินี่แหละ แต่เราจะเอา do กับ does เนี่ยมาไว้ข้างหน้าก็จะกลายเป็นคำถามนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นประโยคบอกเล่าที่เป็น I am a student ถ้าเป็นในพวก verb to be แล้วเราไม่สามารถใช้ do เข้ามาได้นะ เพราะมันเป็น verb to be แล้วก็เอา verb to be ไว้ข้างหน้าก็เป็นคำถามแล้ว แต่ do นี้คือใช้ในกรณีที่มันเป็นประโยคที่ไม่ใช่กริยา verb to do verb to have verb to be แต่มันเป็นกริยาทั่วไป อย่างเช่นคำว่า go อย่างเงี้ย เห็นไหม ในตรงนี้คำว่า go เป็นกริยาใช่ไหม มันเป็นกริยาทั่วไป ดังนั้นเราก็ใช้ do ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็น is am are เท่านั้นแหละ เราไม่สามารถที่จะใช้ do มาได้นะ เราก็เอา is am are เนี่ยมาปรับเป็นคำถามได้เลย โอเคเนาะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ อันนี้ก็คือการบ้านนะคะ การบ้านคือ homework งานบ้านคือ housework การบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนไปเลือก do กับ does เนี่ยมาเติม ว่าคำไหนควรใช้ do กับคำไหนควรใช้ does อย่างเช่นข้อ1มันมี he อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลยรู้เลยว่า he ต้องตามด้วยอะไร แต่ถ้าเป็นข้อ2ที่มันเป็นคำถาม why แล้วก็ they always go there why จุดๆๆไอ้จุดๆๆเนี้ยเราจะเลือกอะไรระหว่าง do กับ does ก็ให้สังเกตคำว่า they เห็นไหมเห็นคำว่า they ป่ะ แล้วก็ข้อ3เป็น John John คือชื่อคน ชื่อคนอย่างที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างไปเนาะ ชื่อคน John John คนจะเป็นชื่อผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วคุณจะเป็น he หรือ she ล่ะ ต่อไปข้อ4 ข้อ4ให้สังเกตคำว่า he ก็คือมี he อยู่แล้วเราก็เลือก do กับ does มาไว้ข้างหน้าได้เลย กับข้อ5 Helen and I Helen กับ and Helen คือชื่อคน ก็คือคนที่ชื่อ Helen และฉัน มี2คนใช่ไหม เทียบกับคำสรรพนาม เราจะใช้คำว่าอะไร เราใช้คำว่า they ได้ไหม พวกเขาได้ไหม ในเมื่อมันก็มีฉันอยู่ในนั้นอะใช่พวกเขาไหม หรือต้องเป็นพวกเรา เอาให้สังเกตดูดีๆนะ ส่วนข้อ6 ข้อ6ชื่อว่าปิงเนาะ ปิง cook with her mom ปิงเนี่ยคือชื่อคนเหมือนกัน ชื่อคนจะใช้ do หรือ does อ้าว สังเกต They swim very fast ก็คือ they ก็เหมือนกัน มีคำว่า they อยู่แล้วไม่ยากเนาะ Some plants some plants ก็คือพืช พืชหลายชนิด หลายชนิด พืชควรจะเป็นอะไรล่ะ มันมีหลายชนิดด้วย มันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวด้วย ควรจะใช้ do หรือ does แล้วก็ 9 ข้อ 9 ข้อ 9 เป็นคำถาม the earth the earth ก็คืออะไร คือโลก โลก โลก ควรจะเทียบกับคำว่าอะไรได้บ้าง IUVD สังเกตแล้วก็เลือก do กับ does มา แล้วก็ข้อ 10 ก็ง่ายมีคำว่า you อยู่แล้ว โอเค หวังว่านักเรียนจะทำได้แล้วก็เข้าใจนะคะ ถ้าคำศัพท์ไหนที่นักเรียนบอกว่านักเรียนอ่านไม่ออกแปลไม่ได้ว่าประโยคนี้นี่มันคืออะไร นักเรียนสามารถ search ใน Google ได้นะคะ Google มี Dictionary อยู่ใน Google นะ เราสามารถแปลความหมายได้ หรือถ้าใครขยันเข้ามานิดนึง ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่อง do กับ does ใน YouTube ก็ได้ เขามีสอนมากมายเนาะ หรือถ้าใครไม่อยากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมละ เรียนแค่ของครูพิมพ์ก็พอ ก็สามารถเปิดย้อนเข้าไปดู จะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ทำการบ้านได้ถูกต้องนะ โอเค สถานการณ์แบบนี้เราคงไม่ได้เจอกันง่าย ๆนะคะ ก็อยากให้นักเรียนใส่ใจตัวเองเนาะ เพราะว่าทั้งหมดนี้ก็คือความรู้ของตัวเอง และการที่นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนถือว่านักเรียนเสียเปรียบนะ ดังนั้นในช่วงเวลาที่เราเสียเปรียบเนี่ย เราต้องพยายามศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเนาะ เราจะไม่ได้อะไร โอเคสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ It's time to say goodbye. See you next time and take care of yourself, okay? Bye.